The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นคนกรุงเทพค่ะ ได้เข้าวัดครั้งแรกเมื่อปี 2538 โดยมีผู้นำบุญท่านหนึ่งมาชวน ลูกรู้สึกประทับใจในความสะอาดเรียบร้อยของสถานที่ ความยิ้มแย้มแจ่มใสของเจ้าหน้าที่และสาธุชน รู้สึกมีความสุขและความสบายใจมากค่ะ วันแรกที่มานั้น ลูกก็เดินดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยๆพลันสายตาก็เหลือบไปเห็นป้ายชักชวนในทำบุญเลี้ยงพระทุกวันวันละ 1,000 รูป โดยร่วมบุญเพียงเดือนละ 1,000 บาท ลูกคิดในใจว่า เราก็สามารถทำได้นะ ลูกก็สมัครเข้าโครงการเศรษฐีถาวรทันทีนับตั้งแต่นั้นมา ได้ทำทุกเดือนไม่เคยขาดเลย ลูกตั้งใจจะทำไปจนตลอดชีวิตของลูกค่ะ หลังจากนั้นลูกยังได้ทำบุญทุกบุญที่หลวงพ่อบอกอย่างไม่เคยตกบุญมาจนปัจจุบัน เป็นประธานกฐินทุกปีเลย สร้างพระทั้งภายในและภายนอกมากว่า200 องค์ ปี 2548 ลูกๆครอบครัวก็ได้ร่วมกันสร้างเสาแก้วมหารัตนวิหารคด1ต้นค่ะ เวลาใครมาบอกบุญลูกลูกก็จะทำทุกบุญ ทั้งฝากไปทำและก็ทำด้วยตนเอง ลูกอธิษฐานทุกครั้งว่าขอให้ได้ทำบุญทุกบุญกับครูไม่ใหญ่จนตลอดชีวิตค่ะ เตียงลูกเกิดที่เมืองจีน เป็นลูกคนเดียว เตียหนีมาเมืองไทยอ๋อไม่ได้หนีเลยเตียอยากมาเมืองไทย หนีมาเมืองไทยกับเพื่อนบ้านตอนอายุ20 ปี แล้วก็ไม่กลับไปเมืองจีนอีกเลย เตียเช่าห้องแถวอยู่ในตลาดทำการค้าขาย ต่อมาเตียก็ได้แต่งงานกับลูกสาวห้องแถว เตียกับแม่มีลูกกันด้วยกันเพียง10 คน ลูกเป็นคนที่6หลังแต่งงานแล้วเตียกับแม่ก็ช่วยกันทำอาชีพค้าขาย ทั้งขายของชำขายเหล้าขายถ่านขายเสื้อขายผ้าจนมีทรัพย์สินมาก อีกทั้งยังมีห้องแถวให้เช่าอีกหลายห้อง ภายหลังเตียก็ได้หันมาสูบฝิ่น เตียติดฝิ่นมาก จนไม่ค่อยสนใจทำมาหากิน ฐานะที่เคยดีจึงค่อยๆหมดไปเพราะเตียทยอยขายไปทีละอย่างเพื่อเอาเงินมาซื้อฝิ่นสูบ จนกระทั่งรัฐบาลประกาศห้ามสูบฝิ่นและสั่งปราบปราม แม้อย่างนั้นเตียก็ยังแอบหาซื้อฝิ่นมาสูบ นี่เลยจะยาเสพติดของเสพติดที่ไม่ควรเลย ช่วงทางชีวิตหลายปีในวัยชราดวงตาสองเตี่ยมีฝ้าสีขาวเกิดขึ้น ทำให้ดวงตามืดบอดมอง เห็นไม่เห็นอะไรเลยจนกระทั่งอายุได้92 ปีแต่อายุยืน วันหนึ่งเตี่ยนอนหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นอีกเลย แม่ของลูกเป็นคนขยันใจบุญชอบทำบุญใส่บาตรทุกเช้า ถึงเทศกาลทำบุญแม่ก็จะไปวัด ไม่ชอบถือศีลบวชชีพราหมณ์ทำให้ลูกๆได้ตามท่านไปวัดด้วย แต่แม่ชอบสูบยาเส้นใบจากมาเลิกได้ตอนแก่แล้ว แม่จากไปโดยการนอนหลับและไม่ตื่นอีกเลยในลักษณะเดียวกับเตียแต่แม่เสียชีวิตก่อนเตีย2 เดือนค่ะขณะอายุได้82 ปี สามีลูกชอบสั่งสอนคนที่ทำความดีทุกอย่าง นอกจากนั้นเขายังชอบทำบุญ เขาได้นำปัจจัยไปถวายหลวงพ่อที่วัดใกล้บ้าน ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์สร้างศาลาใหญ่ ที่วัดใกล้บ้านเป็นประจำอีกทั้งเขายังเป็นคนใจเย็นพูดน้อยแต่หนักแน่นมีหลักการนิสัยซื่อตรง เขาเคยสูบบุหรี่มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาเลิกตอนอายุราวๆ50 ปี จากนั้นก็หันมาดื่มเหล้าดองยา ดื่มทุกวันก่อนทานอาหารเย็น โดยให้เหตุผลว่าทำให้เจริญอาหาร ลูกและสามีประกอบอาชีพค้าขายเครื่องเหล็กมีลูกด้วยกัน5 คน เมื่อลูกๆโตขึ้นก็ได้ช่วยเหลือกิจการค้าขายในบ้าน ทำให้สามีลูกพอมีเวลาว่างจึงได้ร่วมลงทุนกับเพื่อนๆทำบ้านจัดสรร และซื้อขายที่ดินทำได้ประมาณ 2-3 ปี ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2537 เวลา 6 โมงเย็นกว่าๆสามีได้ไปนั่งคุยกับพี่ชายของเขาที่บ้าน ซึ่งเขาก็จะไปอย่างเนี้ยทุกวัน บ้านก็เป็นห้องแถวอยู่ติดถนน ขณะสามีนั่งหันหลังให้ถนน ทันใดนั้นก็มีคนร้ายขับรถปิกอัพ มาจอดตรงถนนหน้าบ้าน ชักปืนออกมายิงเข้าที่หลังของสามี กระสุนทะลุถึงหน้าอกเสียชีวิตทันที โดยไม่รู้สาเหตุของการฆาตกรรม ตอนเสียชีวิตใหม่ๆพี่สาวของลูกได้มาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้าน เวลาพี่สาวอยู่บ้านคนเดียว ตอนเย็นๆมักได้ยินเสียงคนปิดเปิดประตู เดินขึ้นเดินลงอยู่บนบ้าน แต่ไม่เห็นใคร ต่อมาถึงงานทอดกฐินที่วัดพระธรรมกายปี 38 ลูกได้มาร่วมงานทอดกฐินด้วยความปลื้มปิติมาก พอกลับถึงบ้านตกกลางคืนลูกและลูกสาวคนที่สองได้กลิ่นเหม็นมากในห้องนอน ไม่รู้สามีลูกมารับบุญหรือเปล่า โอ้เขาเป็นคนใจเย็นไม่มีกลิ่นอย่างนี้หรอก ปี 2541 ลูกได้ย้ายมาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งกับลูกสาวคนที่สอง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเดิมมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ พอจะเอนหลังลงบนเตียงไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวัน หรือกลางคืนก็ตาม ลูกมักจะได้ยินเสียงกรน เหมือนเสียงกรนของสามีตอนมีชีวิตอยู่ เหมือนเขาอยู่ใกล้ๆค่ะ มีช่วงหนึ่งลูกได้มากราบถวายปัจจัยหลวงพ่อเสียงกรนนั้นก็เงียบหายไป แต่ปัจจุบันนี้กลับมาให้ได้ยินเสียงอีกแล้วเจ้าค่ะ ลูกสาวคนที่สามลูกปกติอยู่ที่จังหวัดยะลาเวลามาเยี่ยมตัวลูกที่บ้านหลังนี้ เขามักจะฝันเห็นพ่อของเขาอยู่เสมอ แต่งตัวใส่เสื้อกล้ามเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ เวลาลูกนั่งสมาธิก็จะได้กลิ่นธูปค่ะ ส่วนลูกชายตอนนั้นอยู่ที่บ้านหลังเดิม แรกๆเขาก็ไม่ได้กินอะไร แต่ฟังไปฟังมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ภายหลังจากที่เขาได้เข้าวัดได้นั่งสมาธิ เขามักจะได้กลิ่นธูป คงฟังแม่พูดมึง มักจะได้กลิ่นธูปในเวลาที่กำลังนั่งสมาธิเป็นประจำ ปัจจุบันนี้ก็ยังได้กลิ่นอยู่นะ จนลูกชายพูดว่าพ่อคงไม่ไปไหนไกล คงจะเป็นภูมิเทวาอยู่แถวๆนี้แหละ นี่นักเรียนอนุบาล ฝันในฝันตัวจริง บางครั้งในเวลากลางวัน ลูกจ้างก็มักจะได้ยินเสียงคล้ายเสียง ฉีก กล่องกระดาษอยู่ที่ชั้น3ของร้าน พอไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร ทำเอาลูกจ้างต้องวิ่งแนบลงไปชั้นล่างแทบไม่ทันทุกที ลูกสาวคนที่สองลูกรับราชการครู หลังจากแต่งงานก็ได้ย้ายไปอยู่กับสามี จนมีลูกหนึ่งคน สามีของเขาก็เป็นคนดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้ แต่จู่ๆสามีคนดีของเขา ก็มารบเร้าขอหย่า ไม่มีสาเหตุเลย ลูกสาวก็เลยต้องหย่าให้ นี่ มันต้องมีเหตุ ลูกสาวคนที่ห้าของลูก แต่งแล้วก็ไปอยู่กับสามี ตอนแรกเปิดร้านทองขายอยู่ด้วยกัน สามีชอบดื่มเหล้ามากชอบชอบดึกดื่นไหนก็ต้องบังคับให้ภรรยาไปซื้อเหล้ามาให้ ไม่ซื้อให้ก็ถูกตี แต่ถึงอย่างนั้นตีไปตีมาก็ยังมี ลูกกับเขาถึงสองคน เพราะความที่สามีดื่มเหล้าจนดึกดื่นทำให้ลูกและภรรยาต้องนอนดึกไปด้วย กระทั่งวันหนึ่งลูกทั้งสองและภรรยาป่วย ฝ่ายสามีก็ไม่ยอมให้ภรรยาพาลูกไปหาหมอ ก็ไม่ทราบเป็นเพราะเสียดายเงินไปซื้อเหล้ากินหรือเปล่านี่เจ้าของเคสครับ ลำพึงมา ลูกสาวลูกทนไม่ไหวเลยพาลูกๆหนีกลับไปอยู่กับตัวลูกคือคุณแม่เนี่ย แล้วก็ไม่กลับไปคืนดีอีกเลย คำถาม เตียมีกรรมอะไรคะจึงมีฝ้าขาวขึ้นกลบดวงตาทั้งสองข้างทำให้ตาบอดในช่วงท้ายของชีวิต บางคนก็บอกว่าเฒ่าแล้วก็เป็นอย่างนี้ แต่บางคนเฒ่าแล้วก็ไม่เป็น เตียและแม่มีบุญหรือมีกรรมอะไรจึงทำให้ท่านทั้งสองเสียชีวิตด้วยอาการเดียวกันคือ นอนหลับแล้วตายไปเฉยๆค่ะ เตียและแม่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่สร้างองค์พระให้หรือไม่ สามีลูกมีวิบากกรรมอะไรนะจึงต้องมาถูกยิงตายเมื่ออายุได้65 ปี เขายิงเพราะสาเหตุใดคะ เสียงต่างๆที่ทุกคนในบ้านได้ยินไม่ว่าจะเป็นเสียงเปิดปิด ที่พี่สาวได้ยิน เสียงกรนที่ลูกได้ยินเสียงฉีกกล่องกระดาษที่ลูกจ้างได้ยิน ตลอดจนกลิ่นเหม็นที่ลูกกับลูกสาวคนที่สองได้กลิ่นและกลิ่นธูปที่ลูกชายคนโตกับลูกสาวคนที่สามได้กลิ่นตอนนั่งสมาธิ ใช่สามีลูกเป็นคนทำหรือไม่คะ ที่เขาพยายามสื่อให้รับรู้ด้วยเสียงกรนกลิ่นเหม็นและกลิ่นธูปคะ หรือเพราะอะไรคะ เขาตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่ลูกสร้างพระประจำตัวทิศให้หรือไม่มีอะไรอยากบอกกับครอบครัวไหมคะ สงสัยทั้งเรื่องอยากจะถามข้อนี้ ข้อเดียวมั้ง เพราะมันยาวกว่าข้ออื่นเนี่ย ทำไมลูกสาวคนที่สองลูกต้องมาแยกทางกับสามีแบบไม่ทราบสาเหตุ เขาทำกรรมในอดีตมาอย่างไรคะ และอะไรที่เป็นสาเหตุในปัจจุบันที่ทำให้อยู่ดีๆสามีก็ขอหย่าขาด ก็น่าศึกษาเนี่ย กรรมใดทำให้ลูกสาวคนที่ห้าได้สามีที่ชอบดื่มเหล้า ทุบตีภรรยา จะลูกสองลูกทนอยู่ด้วยไม่ได้ต้องแยกทางกัน นี่ ปัญหาของ น้ำเมาแหละ ลูกมีปัญหาด้านสุขภาพค่ะคือ เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาลูกได้ไปร่วมงานบวชหลานชาย ลูกเดินมากอยู่4 วัน จากนั้นก็มีอาการปวดขามากแล้วก็จะเป็นตะคริวตอนเช้ามืด ต้องไปให้หมอนวดทุกครั้งที่เป็น นวดแล้วก็ดีขึ้นอยู่หลายวันแล้วก็กลับมาเป็นอีกปวดปวดหายหายไปจนทุกวันนี้เกิดจากบุพกรรมใดจะแก้ไขได้อย่างไรคะ แล้วลูกทั้ง5 คนมีความผูกพันกับตัวลูกอย่างไรคะถึงได้มาเกิดเป็นแม่ลูกกัน ลูกและลูกทั้ง5 คนได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะ ถึงได้มีโอกาสทำบุญทุกบุญไม่เคยตกบุญเลยคะ และลูกจะได้กลับดุสิตบุรีไหมคะลูกกลัวว่าจะไม่มีใครส่งบุญให้หลังจากลูกตายค่ะ คำถามสั้นเพราะต้องการถามข้อเดียว แน่เลยเนี่ย หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจา เตียมีฝ้าขาวกลบดวงตาทั้งสองข้างจนตาบอดในช่วงท้ายของชีวิตเพราะ กรรมในอดีตเตียนะเคยดูแลปู่ของตนเอง ที่ดวงตาไม่ดีเพราะอายุมากแล้ว เตียก็หวังดี ได้ไปหาสูตรยารักษาดวงตา ได้มาแล้วก็มาทดลองหยอดดวงตาปู่ จนท่านมองไม่เห็นว่าสูตรยาผิด ด้วยเศษกรรมที่ไม่มีเจตนาร้ายกับปู่ เตียและแม่มีอาการคล้ายกันตั้งก่อนเสียชีวิตคือนอนหลับแล้วตายไปเฉยๆเพราะ ด้วยความชราทำให้สังขารเสื่อมไปตามวัย อีกทั้งหมดอายุไข และไม่มีกรรมปาณาติบาตอะไรร้ายแรง มาส่งผลที่ทำให้มีทุกขเวทนาตอนก่อนตายจ้ะ ตายแล้วเตี่ยก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไปในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง กรรมโซฟินยังไม่ส่งผล ได้รับบุญที่ทิพย์ไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพดีขึ้นมีเสื้อมีผ้ามีอาหารอะไรต่างๆ แม่ตายแล้วไปเป็นอากาศเทวาที่บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่ทิพย์ไปให้แล้วก็ทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ สามีลูกถูกยิงตายเมื่ออายุ65 ปีเพราะ ถูกยิงผิดตัว จากมือปืนที่รับจ้างในปัจจุบัน ด้วยกรรมในอดีตชาติชาติหนึ่ง เป็นพ่อค้านักธุรกิจ ได้ขัดแย้งผลประโยชน์กับคู่แข่ง จึงได้ไปจ้างมือธนูไปลอบสังหาร ฆ่าคู่แข่งทางการค้าตาย วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้ะ เสียงต่างๆที่ทุกคนในบ้านได้ยินไม่ว่าจะเป็นเสียงปิดเปิดที่พี่สาวได้ยิน เสียงกรนที่ลูกได้ยิน เสียงฉีกกล่องกระดาษที่ลูกจ้างได้ยิน และกลิ่นเหม็นที่ลูกและลูกสาวคนที่สองได้กลิ่น ตลอดจนกลิ่นธูปที่ลูกชายคนโตกับลูกสาวคนที่สามได้กลิ่นตอนนั่งสมาธินั้นคือ ความรู้สึกที่เกิดจากความรักและผูกพันกับสามี และพ่อ ของบุตรภรรยาที่มีความคิดถึงจ้ะ คิดถึงสามีคิดถึงพ่อ แต่สามีก็ได้มาวนเวียนอยู่กับบุตรภรรยาจริง เพราะเมื่อตายแล้วก็ได้ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ที่ยังไม่สามารถตัดอาลัยอาวรณ์บุตรภรรยาได้ เนื่องจากตายอย่างกระทันหัน แม้จะได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว และบุญทุกบุญเนี่ยสามารถจะ ทำให้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นจตุมหาราชิกาได้ แต่ก็ยังตัดอะไรอาวรณ์ยังไม่ได้ ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้ๆภรรยาเป็นหลัก และอยากอยู่กับทุกคน และอยากอยู่กับทุกคนเห็นไหมความอะไรอาวรณ์ความผูกพัน สวรรค์ยัง ไม่อยู่ในสายตา แต่บุตรภรรยาอยู่ในสายตาทั้งสอง และในหัวใจ ลูกสาวคนที่สองที่แยกกับสามีโดยหาสาเหตุในปัจจุบันไม่เจอเพราะ ได้ทำบุญร่วมกันมาแค่นี้ ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองใดๆเลย เมื่อบุตรบทหมดบุญจากการทำร่วมกันก็เบื่อขึ้นมาเฉยๆ จึงขอหย่าจ้ะ ทีนี้มาดูลูกสาวคนที่ห้า ได้สามีที่ชอบดื่มเหล้าทุบตีภรรยา จน ลูกสาวลูกทนอยู่ไม่ได้ต้องขอแยกทางกันเพราะ ถูกต้องจะเป็นภาพในอดีตของลูกสาวคนที่ห้าในสมัยที่เกิดเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงก็มาจากผู้ชายนี่ เมื่อดื่มเหล้ามาแล้วก็ทุบตีบุตรภรรยาของตนเองมาส่งผลจ้ะ ลูกมีอาการปวดขามากและจะเป็นตะคริวตอนเช้ามืดต้องไปหาหมอนวดทุกครั้งที่เป็น นวดแล้วก็ดีขึ้นหลายวันแล้วก็เป็นอีกปวดปวดหายหายมาจนถึงปัจจุบันเพราะ กรรมในอดีตที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมมักจะชอบเอาโซ่ผูกล่ามขาสัตว์และข้าทาสในเรือน เพื่อลงโทษ ผูกเขาไว้ที่ขาเช่นล่ามขาสุนัขที่อยู่ในบ้าน จนทำให้มันทุกข์ทรมานและล่ามขาข้าทาสบริวารดังกล่าวนำมารวมส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลายชีวิตสัตว์เป็นทานแล้วอธิษฐานจิต อุทิศไปให้สัตว์หรือคนที่เราเคยไปเบียดเบียนเขาเอาไว้บ่อยๆจ้า ลูกทั้งห้าคนมีความผูกพันกับตัวลูกเพราะเคยเป็นแม่ลูกกันและได้สร้างบุญร่วมกันมาจ้า ลูกและลูกทั้งห้าคนก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิทธิบุรีวงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.